เฮ้ยวันนี้ไม่มีอะไรทำเลยน่าเบื่อจริงๆเลย ผมก็อยู่ๆผมก็นึกออกว่า เอ๊ะเรามีรูบิกเราชอบเล่นรูบิกนี่นาช่วงนี้ไม่ได้เล่นเลยหยิบขึ้นมาเล่นดีกว่า ผมก็เลยเดินไป แล้วผมก็คิดว่ารูบิกมันน่าจะอยู่ใต้โต๊ะ แล้วผมก็ไปจริงด้วย แล้วผมก็หยิบกล่องขึ้นมาจริงด้วย จริงๆ แล้วผมก็คิดว่ารูบิกนี้มันก็ลื่นนะเนี่ย แต่มันไม่ใช่แม่เหล็กนะเนี่ย แล้วผมก็กลับไปนั่ง แล้วผมก็คิดว่า แล้วมีรูบิกอันอื่นนี่นา แล้วมันอยู่ไหนอะ ผมก็เลยคิดว่าเราต้องออกตามหาแล้วรูบิก เป็นสำสิ่งสำคัญมาก ผมก็เลยออกไปข้างนอก เอ้ยอยู่ในบ้านนี่แหละ แล้วผมก็เจอรูบิกที่นี้ แล้วก็เจอรูบิกตรงนี้ แล้วก็ผมก็เจอรูบิกตรงนี้ มีเยอะมาก ผมก็เลยเอามาหมดเลย แล้วเสร็จแล้วผมก็เจอรูบิกตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็อยู่ในนี้ แล้วผมก็เจอรูบิกในรองเท้า ผมไม่รู้เอาไปยัดทำไม แล้วผมก็มานั่งอีกว่า เอ๊ะเราก็มีรูบิก แล้วก็มีรูบิกแม่เหล็ก แต่เราอยากมีรูบิกแม่เหล็กอีกอ่ะ ผมก็เลยลองเอาคอมขึ้นมา แล้วเสร็จแล้วผมก็เปิดคอม แล้วผมก็ คิดว่า เออจะ search ว่าอะไรดีอยู่ๆผมมันก็เกิดอะไรขึ้น มันเขียนว่าแบตหมด ผมก็ตกใจมาก แบตจะหมดแล้ว ผมก็เลยรีบวิ่งไปเอาสายชาร์จ แล้วเสร็จแล้วผมก็มา มานั่งต่อ แล้วผมก็เอาสายชาร์จเสียบกับปลั๊ก แล้วเสร็จแล้วผมก็เอา สายเสียบกับคอมอีก แล้วเสร็จแล้วผมก็เปิดขึ้นมา แล้วผมค่อยโล่งใจหน่อยว่าไม่เป็นไรแล้ว แล้วผมก็คิดว่า เราต้อง search ว่ารูบิกแม่เหล็ก แล้วเสร็จแล้วผมก็ search เข้ามา แล้วเสร็จแล้วผมก็ ลืมเขียนคำว่าแม่เหล็กด้วย ผมก็เลย search รูบิกแล้ว search แม่เหล็ก แล้วผมก็เจอ เฮ้ย แล้วผมก็เข้าช็อป Lazada ไป ผมเจอรูบิกแม่เหล็กแล้ว ผมเลื่อนมาลงมาสามครั้ง แล้วผมก็กดสั่งซื้อเลย ผมนอนอยู่ แล้วอยู่ผมก็ได้ยินเสียงกระดิ่งขึ้น ผมออกไปที่หน้าประตู เห็นรูบิกแล้ว รูบิก แล้วผมก็เลยหยิบมา ผมก็งงว่าทำไมไม่ใส่กล่องมา แล้วผมก็รีบขึ้นไปวิ่งขึ้นไปที่ห้อง แล้วผมก็มาตรวจดูว่ารูบิกอันนี้กับรูบิกอีกอันหนึ่งอันไหนดีกว่ากัน แล้วผมก็ลองทดสอบดู แล้วผมก็คิดว่ารูบิกแม่เหล็กอันใหม่นี่มันดีกว่าจริงๆ แล้วเสร็จแล้วผมก็วางแล้วผมก็ลองเล่นสักไม่กี่ครั้ง แล้วผมก็คิดว่ามันก็ดีจริงๆนะ แล้วเสร็จแล้วอยู่ๆผมเล่นอยู่ ผมก็ได้ยินเสียงอะไรขึ้น แล้วได้ยินเสียงกิ่งที่หน้าประตู ผมก็เลยออกไปออกไปดูเลย ผมก็งงเป็นอะไร แล้วสิ่งนั้นนั่นก็คือ ปุ่ม subscribe ทุกคนช่วย subscribe กันเยอะๆเลยนะครับ